ฮะ ฮะ Why you so trap? หนาวไหม หนาวไหมคะ อยู่หนาว ฮะ หนาวไหมลูก ถามผู้บอกปาก หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ ตอนนี้คุณยายกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ พอดีอ่าเราไปเอาล้อรถนะคะ แล้วก็แวะซื้อของนำนะจ๊ะเนาะ อันนี้ซื้อไปได้เป็นเป็นแวะร้านแขกมานำจ้ะเนาะติมาเบิ่งนะคะ ว่าเราซื้อหยังมาแหน่นะคะ ส่วนมากจะเป็นพวกสลัดนะคะ ที่เราได้มาเนาะ ร้านแขกก็จะถูกกว่าร้านเอเชียและร้านไทยจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ เราได้มา <laughs> ได้ผักชีมานำค่ะ ผักชีทุกทุกรอบค่ะ ถ้ามันเพิ่นไปนะคะมันจะซื้อมาเนาะ ผักชีนี่เราติดมากินค่ะ จะเป็นเอ่อกระเทียมนะจ๊ะ พอดีละค่ะที่จะได้ใส่อยู่เนาะก็ซื้อมาหลาย ก็มีถั่ว ถั่วปักอาจ้ะ
Pistache.
<laughs> อย่าถั่วปักอา แล้วก็ถั่ว
Jeg corn.
อันนี้ไอ อันนี้เฮ็ดจากเอ่อ อิหยังเกาะ ข้าวโพดจ้ะไม่ข้าวโพดเนาะ เอาไปให้อาพุทธมันดุดกิน ใส่มากินด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นสลัด อันนี้ค่ะ นี่เนาะ นี่จะมาผัดเป็นยังบุค่ะนี่ How much this one?
Uh, สิบ
สิบเก้าอืมประมาณสิบเก้า
เก้า สิบเก้าโครน
ก็ได้บักนาวมาจ้ะสามลูก ปตีไปเองกับติดมาหลายกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเราบอกบอกว่าเราสิไปร้านเอเชียนะจ๊ะได้ร้านแขกนะคะ อันนี้เป็นชีสแล้วค่ะ เป็นเสือนี่มาให้ลูกคนค่ะ เอ่อเรามักซื้อของแบบ <laughs> ของกินแบบนี้มาให้ลูกแล้วก็ไปแอบไว้ย่ำอันนั้นก็เอาออกมาให้ลูกกินค่ะ พวกขนมพวกหยังเลยค่ะ แล้วก็ไอเขาเอ อิหยังก่อนล่ะ <laughs> ว่าลืมซื้อพี่น้องเอ๋ยตอนนี้นอนบ่ได้นอนเต็มที่สมองเสมองก็จะเบลอเนาะค่ะเนาะ เอ่อ กล้วยกล้วยหอมจ้ะโอ้ยเนาะพอจะคิดออกพี่น้องเอ๋ย แต่แม่นรถก็จะเลียนไกลไป ไกลเติบแล้วเนาะค่ะ <laughs> ตอนนี้ตีกำลังเจกับเขาให้เด็กหน่อยค่ะ แต่ก็เราแวะร้านอันนั้นน้ำค่ะมาฝรั่งน้ำเนาะจะซื้อน้ำอันนี้มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดจ้ะ สมัครเป็นของที่แบบ เรากินนะคะ แบบเรากินได้นะคะ เราซื้อมาเนาะ มันแก้ว มันแก้วค่ะ แต่บ่กินมันฝรั่งแต่เรากินมันแก้วนะคะ แต่ว่ากินในปริมาณที่บ่หลายจ้ะ แล้วก็อีกถุงหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นวิตามินดีจ้ะ วิตามินดี เพราะว่าช่วงนี้มันจำเป็นนะคะ ที่เราต้องกินวิตามินดี เพราะว่า เอ่อ เราได้รับแสงแดดหน่อยนะคะ ถ้าเรากินผักกินหยังมันบ่เพียงพอนะคะ เราต้องกินวิตามินดีเสริมนำนะคะเนาะ แล้วก็น้ำมันตับปลานะคะ น้ำมันตับปลานี่ก็ซอยได้หลายค่ะ เรื่องแบบ บ่สบายนะคะ เป็น เป็นหวัดเป็นหยังซี้เนาะค่ะ สลัดรวม สลัดรวมติมักกินค่ะ ผลไม้ อันนี้เป็น เอ่อ ลูกแพรเนาะจ้ะเนาะ องุ่น เพราะผลไม้ต้องมีติดบ้านค่ะ เด็กน้อยไปโรงเรียนจ้ะ อ๋อ มีไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็บรอกโคลีค่ะ ผัก ผัก เอ่อ ร้าน ฝรั่งนี่ก็จะบ่มี หลากหลายเนาะค่ะ มีบ่กี่อย่างเนาะค่ะ ก็จะมีเป็นบรอกโคลี เป็น เอ่อ หอมอิหยังจั่งซี้ค่ะ แบบมาตรฐานเนาะค่ะ ก็จะมีไอ้ครีมค่ะ อันนี้ไว้ใส่นมจ้ะ เราซื้อมาสี่กล่องเนาะค่ะเนาะ สี่กล่อง นี่นี่เบิดละค่ะ ตำนี้ละเราได้มาค่ะ ติก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มารีวิวให้เบิ่งนำเนาะค่ะ ว่าเราแอบไปร้านแขก เราได้หยังมานำจ้ะ แล้วพ่อบ้านเนาะค่ะ ส่วนมากตีก็ ช่วงนี้ก็บ่ได้ ตีก็บ่ได้ไปซื้อของ ซื้อของเองนะคะ โดนๆจะ ถ้าแม่นใกล้ๆบ้านเนี่ย ได้แวะซื้ออยู่ค่ะ แต่แม่นเข้าไปในเมือง ที่ต้องไปเจอคนหลายๆจั่งซี้ค่ะ ตีก็หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงที่จะบ่ไปนะคะ เพราะว่าบ่อยากไป เอ่อ บ่อยากไปแบบว่าอยู่ในกลุ่มคนหลายๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ตีก็จะเก็บเข้าของนะคะ ใส่ตู้ไว้นะคะ อันนี้ก็เหี่ยวคักเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตีสังเกตว่ารอบนี้ มันส่งได้น้อยๆค่ะ ปกติแล้วมันจะได้หลายกว่านี้นะคะ แต่ว่าส่งรอบนี้มันได้น้อย เหมือนเขาเจ้า เนี่ยค่ะ เหมือนเขาเจ้าถอดเอาเนาะ คิดเองเด้อค่ะ คิดว่า อืม เพราะว่ามันจะมาเป็นกำแบบนี้ มันจะบ่มาเป็นแพ็ค มันจะบ่มาเป็นถุงแบบนี้เนาะจ้ะ แบบบางเทื่อเขาเจ้าหยิบเกินไปจังซี้นะคะ หยิบแบบถอดไปนะคะ คิดว่าเดี๋ยววะ แต่พี่น้องเดี๋ยว อ่า ตีขอโตให้กับเขาให้เล็กหน่อยนะคะ ว่าจะเฮ็ด พาสบรอกโคลีไม่ใช่บรอกโคลีอ่า เนี่ยก่อนละอ่า มักกะโรนีให้เพิ่นค่ะ นะคะตอนนี้ตีพาพี่น้องมากินอีกแล้วค่ะ นะคะเพื่อจะได้นอนพี่น้องกินลงไปค่ะ กินลงไป วันนี้มีขนมจีนค่ะ อยากกินค่ะ เห็นข้าวเจ้ากินก็อยากกินแล้วจ้ะเนาะน้ำยาเพิ่นจะเฮ็ดไม่ไหมจ้ะ มันฮ้อนเลยค่ะน้ำยากะทิ เห็นข้าวเจ้ากินกัน คิดอยากจ้ะ ไข่ต้มก็มีนะคะ อืม ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำข้นๆจ้ะ ผักห้าว ผักสลัดพญายซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ ใส่ไปเลย ไอทวนๆเลยจ้ะ ใส่ไปเนี่ยพี่น้อง ใส่มันหกเข้าไว้ ค่อยเป็นตะกินค่ะ อุญุอายะ ปานเจ้าของพริกทอดจ้ะ ลงไป อ่ะ สวยกันค่ะพี่นี่หาสอนกันเด้อสอมกันเด้อ มาจะพี่น้องกินน้ำกันค่ะรอบดึกจ้ะรอบดึก เบิ่งดู เป็นแต่แซ่บบอ เป็นแซ่บคักค่ะ อืม น้ำข้นๆเลย อืม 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 แซ่บค่ะ น้ำ เอ่อปลากระป๋องจ้ะน้ำยาปลากระป๋อง ที่จริงใส่มือหมดแล้วค่ะพี่น้อง อืม
Det var en imposter.
เฮ็ดแป๊บเดียวจะเฮ็ดง่ายๆเนาะ
Nei.
โอ้พูดไปเล่นเอ้ยมันดูไปเล่นบนบาท เฮ็ดอันผัดมักมักกะโรนีให้ ไม่ไผกินจักคนค่ะ เฮ็ดทิ้งไว้เพื่อเป็นหิวนะคะเนาะ พริกทอด
Er du så stolt av meg? Kill, kill, kill. <laughs> Ja. Pink ikke gjorde task. Ok, du gjør en vanskelig task.
เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง
Jeg, jeg gjør også en eh, vanskelig task.
อืม
En av mine favoritte tasker. Ferdig! Yes. Mm, jeg inni dere.
ปัจจัยพี่น้องคลิปนี้ตีกับภาพพี่น้องมากินซ้ำนี้นะคะเนาะเดี๋ยวตีขอตัวไปกินคนเดียวนะคะพรคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและทุกแชร์คือเก่าจ้าคลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ
G G Right.